สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีธาตุน้ำนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวม คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ใครที่ดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ คลิกลิงก์ได้เลยนะคะ ไม่ใช่ไลน์ ID สิมันเป็นคลิกลิงก์ได้เลยนะคะ ที่มีให้ไว้ใต้คลิปนะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ หรืออยากได้ไพ่แต่ละสำรับที่เมย์ใช้เนี่ย ก็สามารถไปซื้อตามลิงก์ที่เมย์แปะไว้ให้ใต้คลิปได้เลยเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เมย์ขออนุญาตดูดวงให้กับชาวราศีธาตุน้ำเลยนะคะว่า ดวงของความรักของชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยมีนกรกฎพิจิก ในช่วงครึ่งเดือนเอ้ยไม่ใช่ครึ่งเดือนครึ่งเดือนสิในช่วงเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร นะคะ ก็ย้ำอีกนิดนึงว่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะเนาะ ก็อะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ที่นี่นะคะ เริ่มกันเลยนะคะไพ่ใบแรกนะคะ appreciation นะคะ ไพ่ใบนี้เมย์มองว่ามันเป็นพลังงานที่ชาวราศีธาตุน้ำในเดือนนี้คุณเองน่าจะเริ่มที่จะ appreciate ตัวเองมากขึ้นนะคะ เริ่มที่จะดูแลตัวเอง เริ่มที่จะรู้สึกขอบคุณตัวเอง รู้สึกเห็นค่าตัวเองมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้เมย์มองว่าพลังงานหลักๆของชาวราศีธาตุน้ำในเดือนนี้นะคะ คุณจะโฟกัสกับการดูแลตัวเองเป็นพิเศษ โฟกัสกับการรักตัวเองนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเอง แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยมันมีไพ่ observers ในเวลานี้เมย์มองว่าน่าจะมีคนใครสักคนหนึ่งที่เขาเองจับตามองคุณอยู่ นะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ หรืออาจจะเป็นคนใกล้ๆคุณนี่แหละนะคะ แต่ว่าเขาเองสนใจนะคะในตัวคุณอยู่ มันเป็นไพ่ เป็นการมองนะคะ มองไกลๆ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ส่องใครอยู่ หรือกำลังติดตามใครอยู่ก็ได้นะช่วงนี้นะคะ ไพ่ Sweet Results Await นะคะ Be Spirit เนี่ยใบนี้ เมย์มองว่าช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งเป็นพิเศษนะคะ ช่วงเดือนนี้ชาวราศีธาตุน้ำคุณจะยุ่งเป็นพิเศษในการดูแลตัวเองในการพัฒนาตัวเองนะคะ แต่ว่า ปลายทางของการยุ่งของคุณเนี่ยเมย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องดีๆ ที่มันจะกลับคุณมาตอบกลับนะคะ หรือว่าเป็นผลลัพธ์ให้กับคุณนะคะ มันเหมือนกับว่า result หรือผลลัพธ์นะคะ ที่รอคุณอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะหอมหวานนะคะ ถ้าคุณรอให้ใครสักคนหนึ่งเข้าหาคุณอยู่นะคะ ในระหว่างที่คุณเองกำลังพัฒนาตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ มีโอกาสที่เขาคนนั้นจะเข้าหาแล้วก็ติดต่อมาหาคุณนะคะ หรืออาจจะรอนะคะ ความรักดีๆหรือคนรักดีๆนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ในเดือนนี้ของเดือนสิงหาคมนะ โอเคนะคะ ไปต่อกันเลยว่า พลังงานของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรเนาะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ เมย์ลืมบอกนะคะ เลขนะคะ 15 นะคะ 49 แล้วก็ 7 อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับตัวคุณนะคะ โอเค ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำค่ะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Knight of Coins นะคะ <laughs> มองหาแต่เงินนะคะ <laughs> กำลังมองอยู่มองเงินนะคะ 9 เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์นะคะ Appreciation กับไพ่9เหรียญเนี่ย ไม่ว่าความหมายคล้ายๆกันนะคะ ช่วงนี้การเงินของชาวราศีธาตุน้ำน่าจะปังปุริเย่นะคะ เป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้นะ Strength นะคะ 10 ดาบ แล้วก็ไพ่7ถ้วย เมย์มองว่าบางคนคุณยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ ที่เคยจบไปแล้วในอดีตนะ ยังเอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ แต่หลักๆที่คุณโฟกัสณตอนนี้ คือโฟกัสกับตัวเองจริงๆอะเมย์มองว่าคุณเองกำลังพยายามโฟกัสกับตัวเอง บางคนน่าจะโฟกัสกับการหาเงินนะคะ เป็นหลักนะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวเจ็บๆแหละที่มันจบมานะคะ คุณยังมีการคิดถึงคนคนนั้นอยู่ บุคคลคนนั้นอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นไพ่ strength นะคะ คุณค่อนข้างจะ strong มากๆ แล้วก็น่าจะสร้างตัวเองมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้พลังงานที่คุณได้คือคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ เพราะเป็นแบบ เป็นผู้ชายก็ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วความสำเร็จของคุณเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องเงินนะ จะดึงดูดคนหลายๆคนเข้ามา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็สวยสวยโสดนะคะ สวยและรวยมากช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนเข้าหาคุณด้วยเนาะ ขออนุญาตขยายไพ่ Knight of Coins ค่ะ Ten of Cups พลังงานคุณดีมาก เมย์มองว่าด้วยการที่คุณเองอะโฟกัสกับตัวเองตอนนี้นะคะ พลังงานที่เมย์ได้อะคุณจะดึงดูดคนที่มั่นคงกับคุณมากๆในเรื่องของความรักเข้ามานะคะ บางคนถ้าคุณรออยู่ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาอีกขั้นหนึ่งไหม ถ้าคุณมีคนคุยนะ มีโอกาสที่จะพัฒนาถึงการเป็นครอบครัวนะคะ ขออนุญาตขยายไพ่นาย เอ้ย ไพ่9เหรียญค่ะ 5ถ้วย โสดแบบสวยๆ แต่ก็ยังอดคิดถึงอดีตเก่าๆไม่ได้นะคะ บางคนคุณอาจจะไปโฟกัสกับสิ่งที่มันจบเกิน มากจนเกินไปนะคะ จนลืมโฟกัสกับ2ถ้วยที่มันเหลืออยู่นะคะ ว่าโอกาสของคุณเองในเรื่องของความรักมันยังมีอยู่นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะ ชาวราศีธาตุน้ำ ขออนุญาตขยายไพ่ The Strength ค่ะ 1ไม้เท้า ขออยากขยายไพ่10ดาบค่ะ The Chariot 7ถ้วยค่ะ The Devil 8ไม้เท้าใต้สำรับ น่าจะมีคนเข้าหาคุณ น่าจะมีคนติดต่อคุณนะ หรือพยายามติดต่อคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเอง ที่พยายามติดต่อเข้าไปหาคนที่เขาเองเป็น Chariot นะ 6ถ้วย คนที่จบไปแล้วอะ มันมีโอกาสที่คุณจะเป็นคนติดต่อเขาไปเองนะคะ เมย์มองว่าหลักๆช่วงเนี้ย passion ของคุณไม่ได้อยู่กับความรัก บางคนถ้าคุณมีนะคะ พลังงานตอนนี้คือมันเหมือนคุณแค่อยากจะรักสนุกอะ คุณไม่ได้อยากจะยึดกับใคร คุณไม่ได้อยากที่จะไปให้ความจริงจังกับใครนะคะ ถ้าคุณมีคนคุยอยู่ตอนนี้เมย์มองว่าคุณอยากจะคุยเรื่อยๆนะคะ คุณอยากจะลองดูว่าคนคนนี้สามารถจะเป็นความสุขของคุณได้ในอนาคตไหมนะคะ เมย์มองดูแล้วเนี่ย แต่ว่าคุณเองยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังเอาออกจากหัวไม่ได้นะ น่าจะเป็นเรื่องราวเก่าๆที่มันจบไปนะคะ น่าจะเจ็บพอสมควร อาจจะเป็นเรื่องของมือที่3 หรือคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เลือกคุณนะคะ ก็เลยทำให้คุณเองสูญเสียความเป็นตัวเองไปในอดีต แต่ณปัจจุบันนี้เมย์มองว่าพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสกับตัวเองนะคะ เป็นหลัก แล้วก็อยู่ในจุดที่กำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วยเนาะ แต่ว่ามันมีพลังงานของ hopeless นะคะ in romance อยู่อะ ก็คือเป็นพลังงานของคนที่ท้อแท้ในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ได้คาดหวัง คือเหนื่อยแล้ว พอแล้ว ไม่อยากได้แล้วนะคะ ถ้ามีตอนนี้ก็แค่ขอสนุกสนุกไปก่อนได้ไหม ไม่อยากจริงจังกับใคร ตอนนี้อยากจะโฟกัสกับตัวเองเท่านั้น นี่คือพลังงานของคุณนะ ชาวราศีธาตุน้ำ อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูพลังงานนะคะ ถ้าคุณมีคนที่คุยอยู่ หรือมีคนที่ดีลอยู่นะ ตอนนี้เนี่ย อยากจะดูพลังงานของเขาคนนั้นว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะตอนนี้ 10 ดาบ คนคนนี้จะเป็นคนที่คุณเลิกกับเขาไปแล้วนะ 10 ดาบ 10 ดาบ เลิกไปแล้วจบไปแล้วนะคะ เขาเองก็เจ็บเหมือนกันนะ 10 ดาบคือเจ็บ ไม่ใช่ไม่เจ็บ จบแบบเจ็บๆค่ะ เจ็บทั้งคู่ Death เนี่ย น่าจะเป็นคนที่เลิกกันไปแล้วอะ เลิกไปแล้วจริงๆนะคะ เลิกแล้ว <coughs> 5 เหรียญ ทำไมไม่รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ บางคนเขาคิดถึงคุณนะคะ ช่วงเวลาที่ดีๆที่มีร่วมกัน แล้วก็บางคนเขาเองรู้สึกเสียดายคุณ เป็นไปได้เพราะว่าช่วงนี้คุณดูแลตัวเองดีเป็นพิเศษ แล้วก็มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ ไพ่ King of Wands อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟ มีนก็ เอ้ย เมษสิงห์ธนูนะคะ 7ไม้เท้า เมย์มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาคิดว่าคุณเป็นคนทิ้งเขาไปนะคะ ถึงแม้เขาคิดถึงคุณแค่ไหน ถึงแม้เขาเองรู้สึกไม่โอเคกับการเสียคุณไปแค่ไหน แต่เขาเองเลือกที่จะไม่ทำอะไรอะ มันเหมือนเขาเองมีกำแพงกับคุณ เมย์ขออนุญาตดูเพิ่มว่าเพราะอะไรคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ทิ้งเขาไปจริงๆ ชาวราศีธาตุน้ำ <coughs> ขออนุญาตขยายไพ่ Ten of Swords ค่ะ เลิกกันเพราะอะไร เรื่องราวอย่างไรคะ The Star มันเหมือนเสียคุณไปแล้วเหมือนเขาเสียความหวังในชีวิตอะ มันเหมือนเขาเองเจ็บมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาเองน่าจะกำลังพยายามที่จะฮีลตัวเองจากความเสียใจตรงนี้อยู่ เมย์มองว่าการเลิกกับคุณคือการ สูญเสีย บางสิ่งบางอย่างไป เป็นความหวังเป็นแสงสว่างของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงคิดว่าคุณเป็นคนทิ้งเขาไป <coughs> ขออนุญาตขยายไพ่ Death ค่ะ เพราะอะไรคะ 7 เหรียญ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเองรอเขาไม่ได้หรือเปล่า นะ เขาอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เขาเองจะต้องฮีลหรือต้องดูแลตัวเอง แล้วสาเหตุที่คุณเองทิ้งเขาไปน่าจะเป็นเพราะว่าคุณเองอาจจะรอเขาไม่ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น คือคนคนนี้เขาเองยังรอคอยให้คุณติดต่อเขาไป นะคะ ถ้าคุณเองอยากจะติดต่อเขาไป หรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะติดต่อเขามากๆ หรือคิดถึงเขามากๆช่วงนี้เมย์มองว่ามันเป็นพลังงานของเขาด้วยที่ดึงคุณเองให้กลับไปคิดถึงคนคนนี้นะคะ ขออนุญาตขยายไพ่5ไม้เท้าค่ะ เอ้ย 5เหรียญ 3ถ้วย เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ความสุขที่เราเคยมีร่วมกันนะคะ เขาคิดถึงช่วงเวลานั้นมาก ขออนุญาตขยายไพ่ King of Wands ค่ะ เด็กถือเหรียญ เขายังมี passion กับคุณอยู่เลยอะ คนคนนี้เขามองว่าจริงๆอะเขายังอยากมีคนในชีวิตอย่างน้อยกลับไปเป็นเพื่อนกับเขาก็ได้ หรือว่าอย่างน้อยก็ติดต่อกันบ้างยังคุยกันบ้างไม่ใช่อยู่ดีๆทิ้งเขาไปเลยหรือหายไปเลยนะคะ คนคนนี้เขามีกำแพงอะไรคะ หรือเป็นเพราะอะไรถึงเขาถึงเป็นไพ่7ไม้เท้าคะ <coughs> 2เหรียญ แต่สำหรับเป็นไพ่ The Emperor เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากนะ ถึงแม้จะเจ็บเสียใจแค่ไหนแต่อีโก้เขาสูงมากนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาได้ เมย์มองว่าที่เขาเองมีกำแพงกับคุณเนี่ย คือเขาเองไม่แน่ใจว่าคุณเองไปเริ่มต้นใหม่หรือยัง คุณเองไปมีความรักใหม่หรือยัง เขาเองยังมีความคิดถึงแล้วก็เสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็ยังมี passion กับคุณอยู่ แต่ว่าเขาเองมีความไม่มั่นใจหรือความไม่แน่ใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ตอนนี้นี่คือพลังงานที่เมย์ได้จากไพ่นะคะ คนคนนี้เขายังรอคอยให้คุณติดต่อไปหาเขา แต่ว่าเขาเองน่าจะไม่อยากติดต่อมาหาคุณ บางคนก็อาจจะบอกคุณไปแล้ว เพราะว่าเขาเข้าใจว่าคุณเองเป็นคนทิ้งเขา คุณเองนะคะ บางคน เขาอาจจะคิดว่าคุณเองมีคนอื่นนะ มันเป็นไพ่7ไม้เท้ากับไพ่2เหรียญ เขาอาจจะคิดว่าคุณเองมีคนอื่นก็เลยยังไม่อยากจะ take action อะไรหาคุณเร็วๆนี้นะคะ เป็นไปได้ที่เขาเองมีกำแพง คนคนนี้เขาพยายามที่จะฮีลตัวเอง พยายามที่จะยืนหยัดด้วยตัวเขาเอง แต่เมย์มองว่าค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่าลึกๆในใจเขาอะ ยังรอคอยแล้วก็ยังคิดถึงช่วงเวลาเดิมๆที่มันยังมีอยู่ แต่ว่าด้วยความที่อีโก้เขาอะเป็นไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Emperor มันก็เลย ก็เลยไม่ทำอะไร <laughs> คุณติดต่อเขาไปได้นะ ถ้าคุณเองอีโก้ไม่สูงมาก ลองติดต่อเขาไปดูค่ะ เพราะเมย์ดูแล้วคนคนนี้คิดถึงคุณมากๆเลยนะ อ่ะ โอเค เรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาคนนี้อยากจะบอกกับชาวราศีธาตุน้ำได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกเหมือนกันกับคุณ ชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณได้นะ ถ้าตอนนี้เขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ คนคนนี้ถ้าเขาบอกกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Choose me เขาอยากให้คุณเลือกเขา เขาน่าจะคิดว่าคุณเองมี choice อื่น หรือมีตัวเลือกอื่นเข้ามา <coughs> I mess everything up. I miss you <laughs> เขาคิดถึงคุณนะคะ นี่คือพลังงานที่เมย์ได้แหละ บางคนเขารู้ตัวเองว่าเขาเองเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างพัง แล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณทิ้งเขาไปด้วยนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ทิ้งคุณไปก็ได้ คือคุณทั้งคู่ไม่มองเราเจ็บเหมือนกัน แต่พลังงานของคุณอ่ะ มันค่อนข้างจะดีกว่าพลังงานของเขา คือคุณเองอ่ะ น่าจะอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วนะคะ แต่ตัวเขาเองก็ยังคิดถึงคุณยังจมปลักกับคุณอยู่เลยนะ ไหนดูซิ เขาอยากจะบอกอะไร I wish you knew how much I love you <laughs> เขาแค่หวังว่าแบบ เขาอยากจะให้คุณรู้ว่าจริงๆเขารักคุณแค่ไหน เขาน่าจะเป็นคนที่ไม่เคยพูดออกมานะคะ ว่าเขารักคุณแค่ไหน แล้วก็อาจจะไม่ได้แสดงสิ่งนั้นออกมาด้วย ไม่ได้แสดงความรู้สึกด้วยนะคะ อ่ะ It is my fault นะคะ ใต้สำรับเป็น wait for me เขาอยากจะให้คุณรอเขา แล้วเขารู้ว่ามันเป็นความผิดเขาเอง แต่เมงงนะคนคนนี้ด้วยความที่เขารู้เองว่าลึกๆเขารู้ว่าเขาเป็นคนทำทุกอย่างพัง แล้วเขารู้มันเป็นความผิดของเขา แต่อีโก้ของเขาอะก็ยังพยายามที่จะไปโทษคุณว่าเนี่ยเป็นความผิดของคุณที่คุณทิ้งเขา ที่คุณไม่รอเขา ที่คุณไม่เข้าใจเขา นี่คือสิ่งที่เมย์ได้นะ เขาเป็นคนตลกดี <laughs> โอเค <coughs> เรามาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะในเรื่องของความรักครั้งนี้ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะ Pay attention to the red flag นะคะ The sign are cautioning you มันเหมือนไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณเองอะอย่ามองข้าม red flag ไปนะคะ อย่ามองข้าม <laughs> สิ่งที่คุณเองรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ work out นะคะ หรือว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ คือคนคนนี้พลังงานที่เมย์ได้อะคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบที่จะ control คนอื่นนะคะ เอาใจตัวเองเป็นหลัก เอาแต่ใจนะคะ ไพ่มันก็เลยบอกว่า pay attention to the red flag นะ เหมือนคุณเองน่าจะทนกับคนคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วหรือเปล่า มีพลังงานของคนเอาแต่ใจอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ Flirt extends your light-hearted energy to other คุณคุยกับเขาได้ไหม คุณคุยกับเขาได้ แต่ว่าให้เป็นพลังงานแบบเบาๆนะคะ ไม่ต้องไปหนักมาก ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดอะไรกับคนคนนี้ด้วย เพราะเท่าที่เมย์ดูอ่ะ เขาเองก็จะแบบ นิ่งๆใส่คุณนะคะ Let your friends help you. Ask for accept support from other อีกหนึ่งใบค่ะ You deserve love. You are lovable. แต่สำหรับ It's safe for you to love นะคะ Open your heart to give and receive the highest energy of all. ชาวราศีธาตุน้ำ คือจริงๆอ่ะเมย์รู้สึกว่าคุณอ่ะคู่ควรกับความรักนะ แล้วก็มัน safe แล้วมันก็ปลอดภัยที่คุณจะมีความรักด้วย บางคนเมย์มองว่าคนคนนี้เขากำลังพยายามให้เพื่อนของเขาอ่ะสืบเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ นี่คือพลังงานที่เมย์ได้ คุณจะกลับไปหาคนคนนี้ไหมแล้วแต่คุณนะคะ แต่เมย์มองดูพลังงานของคุณแล้วอ่ะคุณเองอยากจะโฟกัสกับตัวเองมากกว่า แต่ก็ยังเลิกที่จะยังคิดถึงเขาไม่ได้นะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพังหรือเหตุผลที่คุณเองหันหลังเดินออกมาเป็นเพราะอะไรอย่าลืมเหตุผลนี้นะคะ นี่คือพลังงานที่เมย์ได้จากไพ่นะ โอเคนะคะ มาดูกันว่าไพ่ Whisper of Love เนี่ยอยากจะให้คำแนะนำอะไรของให้กับชาวราศีธาตุน้ำค่ะ ในเรื่องของความรักครั้งนี้ The only thing that's real is love. Shift your focus back to love นะคะ ถ้าคุณรักคนคนนี้เมย์มองว่าก็ยังมีโอกาสที่จะให้เขาได้ แต่ว่าก็อย่าลืมเหตุผลที่ความสัมพันธ์มันพังด้วยมันเป็นเพราะอะไรนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกนะ นี่คือพลังงานที่เมย์รู้สึกได้นะคะ You deserve love. You are lovable. ก็อย่าลืมด้วยว่าตัวคุณเองอะคู่ควรกับความรักนะคะ คุณมีค่ามากกว่านั้นนะ บางคน เมย์มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะให้คุณกลับไปหาคนคนนี้แหละ มันเหมือนคุณจะกลับไปเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้นะคะ <coughs> ขออนุญาตดูค่ะว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไร Empowerment นะคะ When you ask the divine to take over, you get pulled into your own authentic power. It's a force of inner love that wants นะคะ your wholeness and magnificence. <clears throat> Unfold my truth and radiant self, dear Lord นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้แต่กับไพ่ตั้งแต่แรกนะคะ ไพ่ใบนี้ appreciation กับไพ่ เมย์จะบอกก่อนว่าไพ่สองใบนี้ มันเป็นเลขเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังลงทุนลงแรงทำอยู่ตอนนี้สุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันจะดีนะคะ แล้วก็การที่คุณเองกลับมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเองได้ 100% เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วไพ่อยากจะให้คุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยอยากจะให้คุณทำแบบนั้นต่อไป แล้วคุณจะได้ความรักดีๆเข้ามา แล้วก็อย่าเพิ่งหมดหวังในความรักด้วยนะคะสำหรับชาวราศีธาตุน้ำแล้วก็มันปลอดภัยที่คุณจะรักอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแล้วก็แอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย